Hello ทุกคนสวัสดี ว้าว วันนี้แก๊งของเล่น สีสันสดใสสวยงามทุกตัวเลยทุกคนมีตัวอะไรกันบ้างนี่ตัวนี้เจ้า buffalo ว้าว เจ้าควายอืมโอ้ยไปแล้ว ตัวต่อไปแม่คิงคองตัวใหญ่ยักษ์เลยทุกคน นี่ ต่อไปเจ้า ไดโนเสาร์ ว้าว แม่ควายของเรามาแล้ว เอ้า แม่ควายเป็นอะไร นี่ตัวต่อไปเจ้า elephant ว้าวทุก เอ้า ไปแล้ว let's go เดินไปเลย นี่พี่ช้างสีส้ม โอ้ ไปแล้วไป โอ้ ชนกันแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาหลบหน่อยหลบหน่อยอ่ะ นี่ทุกคนโอ้ว้าวโอเคทุกคนวันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย